อันนี้เราจะมาทำกระมังขุนนะคะกระมังขุนรอบที่หนึ่ง อันนี้เมื่อครบสิบห้าวันกระมังฟักเมื่อครบสิบห้าวันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาขุน เราจะมาทำวิธีการเติมอาหารรอบที่หนึ่งกันนะคะ เมื่อครบสิบห้าวันแล้วเนาะเราเอาพ่อแม่พันธุ์ออกเสร็จ อันนี้ วัตถุดิบที่เราใช้คือกากมันหมักยีสต์กับหัวอาหาร หมูนะคะ หัวอาหารหมูอาหารไก่อาหารวัวได้หมดเนาะ อ่าเราใช้อัตราส่วนกากมันหมักยีสต์สี่ขีด อ่าหัวอาหารสี่ขีดนะคะ ปริมาณน้ำที่ใช้ไม่ต้องแฉะมาก ไม่ต้องแฉะเหมือนกระมังฟักนะคะอันนี้จะเป็น พอนิ่มๆแฉะๆพอเราผสมอาหารนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ ใส่ไปเลยค่ะ หรือจะคว่ำกระมังลงไปเลยก็ได้ นะไม่ต้องไปควานเพราะว่าสิบห้าวันเนี่ยด้วงเขาค่อนข้างจะตัวเล็กอยู่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปควานด้วงก็มีโอกาสด้วงตัวเล็กก็มีโอกาสตายได้ เราก็เอาอาหารโรยหน้าไว้แบบนี้เลย นะคะพอดีทำมือเดียวเนาะจะคว่ำกระมังลำบาก หยิบใส่เอาละกัน เมื่อครบสิบห้าวันนะคะเราก็เติมอาหารได้เลย นะวิธีการทำวิธีการเติมอาหารก็จะเป็นนี้เลยครั้งแรกในการเติมอาหาร เราจะเอาอาหารไว้ข้างด้านบนนะคะ เท่านี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝา นะคะ รอ ยี่สิบวัน นะคะมาเปิดดูใหม่ แล้วก็รอยี่สิบห้าวัน นะคะ มาทำกำมังขุน รอบที่สองเมื่อครบยี่สิบห้าวันนะคะ